สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาชวนกินมะม่วงกันนะคะ นี่นะคะมะม่วงน่ากินมากๆเลยค่ะ กินกับพริกเกลือ เขาเรียกอะไรนะ <laughs> เรียกไม่ถูกอีกแล้ว พริกเกลือ น้ำตาล นี่นะ เราไปเก็บจากสวนมาค่ะ นี่ค่ะ พาเพื่อนๆมาเข้าสวน <laughs> มะม่วงก็มีอยู่ต้นนิดเดียวค่ะ มันโดนฟ้า เขาเรียกอะไรนะ ฟ้าผ่า มันเหลือครึ่งต้น มันหายไปแถบหนึ่ง พี่เขาเห็นเขาก็เลยบอกว่าให้มาช่วยสอยให้หน่อย <laughs> มันอร่อยนะมะม่วงอันเนี้ย อร่อยอ่ะ <laughs> จ้ะ เดี๋ยวเราไปช่วยกันสอยมะม่วงนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มันมีไม่เยอะหรอก เพราะว่ามันโดน โดนอะไรนะ กระรอกนกกินไปหมดละ แล้วเขาก็สอยเองไม่ได้ เขาก็เลยว่า เออ ให้มาช่วยสอยหน่อย เราก็ชอบ เราว่าอันเนี้ยมันอร่อย มะม่วง ม่วงอะไรไม่รู้ นึกไม่ออก <laughs> จริงๆก็รู้หรอก แต่นึกไม่ออก <laughs> นี่นะคะ มาสอยมะม่วงกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราสอยมะม่วงกันก่อนนะคะ ใจเย็นๆ โอ้ย ร่วงร่วงนี่นะคะ มะม่วง อันนี้สอยจากข้างล่างนะคะ มันมีอีกต้องปีนขึ้นไป แต่ตอนขึ้นไปไม่กล้าถ่าย <laughs> กลัว ขึ้นไปเอาบนต้นเลยค่ะ มดแดงเต็มเลย <laughs> แต่เราก็ขึ้นได้นะ เพราะว่าไม่มีใครกล้าขึ้น เราก็ขึ้นเอง นี่นะคะ ก็ได้เต็มถัง เต็มถังอยู่ได้เยอะอยู่ น่ากินจริงๆเลย มะม่วงอะไรนะ คุณสีหรือไม่ใช่ <laughs> ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวพูดผิด ไปค่ะ พอละ หมด หมดต้น <laughs> เยอะจัด เดี๋ยวกินไม่หมด โอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ เออ เขาเรียกอะไรนะ ลูกหม่อนน่ะ หม่อนมัดเบอรี่หรืออะไรเนี่ย แต่ลูกมันไม่ใหญ่นะ มันกำลังออกสีเขียวๆ ยังเป็นลูกอ่อนอยู่ ไอ้ลูกแดงๆเก็บไปหมดละ เก็บแล้วแต่ลืมถ่าย <laughs> เลยมาถ่ายต้นลูกเขียวๆอ่อนๆให้ดู <laughs> นี่นะคะ นี่ไง เก็บมาแล้ว ก็ได้กำมือหนึ่ง ได้เยอะอยู่เหมือนกัน พอกิน ถ้าเยอะมากก็กินไม่หมด เอาประมาณนี้แหละค่ะ อร่อยชอบกิน เปรี้ยวๆหวานๆเนาะ อร่อยมาก นี่นะคะ ได้มะม่วงหนึ่งกระป๋อง แล้วก็มัดเบอรี่นะคะ แล้วก็อะไรเนี่ย <laughs> หัวปีสองหัวนะคะ เข้าสวนมาก็คุ้มค่ะมาค่ะ เดี๋ยวเรามาล้างลูกหม่อนกันนะคะ มันก็มีไม่เยอะหรอก มีแค่นี้เอง แต่น่ากินอยู่ค่ะ ชอบใส่เอาไว้ในช่องฟิตนะคะเพื่อนๆ พอมันเย็นแล้วอ่ะ อร่อย นี่นะคะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะคะ เสร็จแล้ว น่ากินมากๆเลยค่ะนี่นะคะ มะม่วงที่เก็บมาได้ เดี๋ยวเรามาปอกนะคะ แล้วก็ทำอะไรนะ พริกเกลือ พริกกับเกลือ <laughs> พริกเกลือน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ น่ากินค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่นะคะ ที่แวะเวียนมาให้กำลังใจกันโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ คลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ